ISUZU D-Max เครื่อง สามจุดศูนย์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล้อคู่หน้านะคะ เป็นล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด ล้อกระทะผ่านะคะท้ายสายฟ้าไดดำสายแต่งเนี่ยห้ามพลาดเลยนะ ไมล์คันนี้เนี่ยเพียงแค่ สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลลีอีกเช่นเคยนะคะ แล้วเราอยู่กันที่ราชประดิษฐ์ออโต้ศูนย์รวมรถกระบะตู้ทึบตอนเดียวค่ะ วันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะคะ รถเข้าใหม่ทุกๆวันนะคะอ่าวันนี้ได้อยู่กับ ISUZU D-Max เครื่อง สามจุดศูนย์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าราชประดิษฐ์จัดแต่งอะไรให้แล้วดีกว่า เริ่มกันที่ล้อคู่หน้านะคะ เป็นล้อแม็ก ที อี นะคะ สามสิบเจ็ด นะคะ สวยๆเลยคันนี้ ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะคะล้อแม็กตรงนี้อ่าต่อกันที่ล้อหลังนะคะ อันนี้เป็นล้อกระทะผ่านะคะ สวยๆเลย หรือลูกค้าอยากใส่ล้อแม็กสี่วงก็ได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของด้านท้ายนะคะ เราแต่งให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ ติดค้ำท้ายสายฟ้าไดดำให้แบบนี้เลยสวยๆเลยค่ะ และส่วนตู้นะคะสูงสองเมตรสิบเซนนะคะ เลือกขนาดความสูงได้นะคะ ด้านในเนี่ยบุไม้อัดให้แล้วทั้งลำเลยนะคะ วิ่งเร็วๆเนี่ยไม่มีคือกระเพื่อมแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่ไม่ต้องการตู้นะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นคอกได้เช่นเดียวกัน เลือกขนาดความสูงได้เช่นเดียวกันเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่าค่ะ ในส่วนด้านในนะคะ ฝาท่อประตูผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส นะคะ พิมพ์ลายหนังให้แล้วสวยๆเลยที่พักแขนนะคะ บุผ้าแล้วนุ่มนิ่มมากเลยนะคะ คันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะประกบปรับข้าวก็เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกัน มีช่องใส่แก้วน้ำพร้อมช่องใส่เอกสารทางด้านนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาสามารถดึง liner ดูได้นะคะ อันนี้เป็นเม็ดอาร์ตใหม่ๆ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สภาพเดิมๆเนี่ยรับประกันได้เลยนะคะ คันนี้ภายในห้องโดยสารนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ โทนสีดำคุมโทนแบบสุดๆเลยคันนี้สปอร์ตมากๆเลยค่ะ เบาะหนังเป็นเบาะไวนิลนะคะ สีดำนั่งกระชับสบายและแถมยังทำความสะอาดง่ายมากๆอีกด้วยนะคะ และด้านบนของเรานะคะ ที่บังแดดเช่นเดิมสองฝั่งด้วยกันนะคะ พร้อมไฟตรงคอนโซลกลางนะจ๊ะ อ่า คอนโซลด้านหน้าพลาสติก เอ บี เอส เช่นเดิมนะคะ พิมพ์ลายหนังแล้วก็มีช่องใส่ของกระจุกกระจิกหรือว่าจะตั้งพระก็ได้นะตรงนี้นะ อ่า ไมล์คันนี้เนี่ยเพียงแค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นเอง ต้นๆเลยนะคะพวงมาลัยทรงสามก้านนะคะ สวยๆคันนี้แถมยังปรับได้อีกด้วย ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ เช่นเดิมเลย เอ็ม พี สาม นะคะ ตัวนี้ยังคงเอกลักษณ์สไตล์ Isuzu เช่นเดิมนะคะ พร้อมช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ และ เอ ยู เอ็กซ์ นะ ตรงนี้ใส่ของได้นะคะ แอร์เป็นแบบ manual นะคะ ปรับมือนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบปลั๊ก สิบสอง โวลต์ทางด้านนี้ และช่องแสดงไฟ แอร์แบ็กตรงนี้นะคะ ว่าพร้อมใช้งานหรือเปล่า แล้วก็มีที่ใส่ของทางในนี้ด้วย อ่า ส่วนเกียร์นะคะเป็นเกียร์หก speed นะคะคันนี้สายบรรทุกเนี่ยห้ามพลาดเลยขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะคะอ่าและที่สำคัญนะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยของคันนี้นะคะ มีแอร์แบ็กทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะคะ มีตรงพวงมาลัยแล้วก็ด้านข้างที่นั่งคนขับนะคะ ที่สำคัญนะคะ ขับขี่ปลอดภัยต้องคาด belt ด้วยนะจ๊ะอ่าช่องเก็บของมีทั้งหมด สอง จุดด้วยกันนะ ตรงนี้กับตรงนี้ใส่ของได้นิดหน่อยอ่ะ แล้วก็ที่ใส่แก้วน้ำก็มีทางด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะสำหรับภายในตัวรถเนี่ยอาจจะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูหน้าเครื่องกันต่อเลยดีกว่า สำหรับด้านหน้านะคะ จะมีไฟหน้าอ่าคอลลาเจนพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าสวยๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ฝากระโปรงคันนี้นะคะ เป็นเพียวคาร์บอนนะ สายแต่งเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคันนี้อ่าสวยๆเลยฝากระโปรง และที่สำคัญนะคะ เครื่องคันนี้นะคะ ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรนะคะ สี่สูบ สิบหก วาล์วพละกำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีค่ะ ด้านในนะคะ เราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะคะ พร้อมเปลี่ยนไส้กรองให้อีกด้วยเลย รับประกันเลยว่าคันนี้เนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นนะคะ หรือว่าย้อมแมว คันนี้รับประกันเลยว่าเป็นเดิมๆไม่มีประวัติแน่นอนค่ะอ่าและที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยยังมีหม้อเบรก เอ บี เอส ทางด้านนี้ด้วย หน้าร้านเนี่ยรับประกันให้อีก ห้าพัน กิโลด้วยกันสำหรับเพื่อนๆที่สนใจคันนี้อยู่นะคะ สามารถติดต่อเบอร์นี้ได้ที่ด้านบนนะคะ หรือ add ไลน์เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เช่นเดียวกัน และเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องน้อยใจไปเลยนะคะ สามารถติดต่อหาเซลล์ลีได้เช่นเดียวกันค่ะ เรามีบริการเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นให้ถึงที่และจะส่งรถให้ถึงบ้านด้วยอ่าและท่านไหนนะคะที่ต้องการเข้ามาชมรถคันนี้ตัวจริง สามารถมาได้ที่ราชประดิษฐ์ออโต้นะคะ อยู่ต้นถนนนิมิตรใหม่ ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ